คือปลาช่อนนะครับ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยปลาช่อนปลาช่อน เออ โอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ครับสวัสดีนะฮะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ มาเจอกันอีกนะอีกช่วงหนึ่งครับกับ ONEMAI Channel ครับ
แดดแรงมาก มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมฮะอ่ะ ทุกคนเห็นไหม อ่ะสักนิดนึงเออเดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่นึง อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณนะครับ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกหลานพอกระโดด Channel ครับตอนนี้อยู่ ที่วัดแสนสุขนะฮะ อ่ะบรรยากาศเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูวัดแสนสุขว่ามีคนมาเยอะไหมวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะมาพบกับคือเก่าพี่น้องกับ ONEMAI Channel ครับช่องลูกหลานพอกระโดดอ่ะ พี่น้องเห็นไหมฮะด้านข้าง ผมไม่ค่อยชัดถ่ายมันแดดนะพี่น้องครับแดดแสงแดดมากเดี๋ยว ผมจะถ่าย กล้องหลังดีกว่า อ่ะอาจจะเห็นเนี่ยกล้องหน้าไม่ค่อยเห็นนะกล้องหน้ากันดู ต้องดูหน้าผมไปก่อน อ่ะ วันนี้มันก็เป็นวันวันพุธเนาะคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะ เราไปดูกล้องหลังดีกว่า อ่าเราจะเห็นจอมไกลๆพี่น้องครับอันนี้ที่คนมากราบไหว้บูชา เยอะนะฮะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคนจะมาเยอะมากนะครับ มันจะอยู่ใกล้หาดบางแสนครับ อ่าตอนนี้ก็เราอยู่ที่วัดแสนสุขนะครับผมกำลังจะมาถ่ายสถานที่ ให้พี่น้องรับชมกันครับนี่นะฮะ อยู่ไกลๆนิดนึงอ่า ตอนนี้มันตอนเที่ยงพี่น้องครับตอนบ่ายแดดร้อนมาก แดดจัดเลยครับแดดจัดเลยพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็เราอยู่ที่วัดแสนสุขนะครับผมกำลังจะมาถ่ายสถานที่ ให้พี่น้องรับชมกันครับนี่นะฮะ อยู่ไกลๆนิดนึงอ่า ตอนนี้มันตอนเที่ยงพี่น้องครับตอนบ่ายแดดร้อนมาก แดดจัดเลยครับแดดจัดเลยพี่น้องแดดแรงมากอ่ะแดดแรงมาก มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมฮะอ่ะ ทุกคนเห็นไหม อ่ะสักนิดนึงเออเดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่ง อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องลูกหลานกระโดดที่เนี่ย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตาม ปลาตัวใหญ่มากพี่น้องครับปลานะฮะ นี่คนจะหมักมาเกลือปลานะครับ อ่านกเกลือปลาเกลือนกกัน อ่า โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยปลาเห็นไหมฮะ โอ้ คือปลาช่อนนะครับ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยปลาช่อนปลาช่อนเออโอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากครับสวัสดีนะฮะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ มาเจอกันอีกนะอีกช่วงหนึ่งครับกับ ONEMAI Channel ครับต่อนะครับช่วงนี้ก็ตอนบ่ายๆแล้วครับมาทำงานนะอ่าเราจะไปลุยต่อกันทีอ่ะไปลุยกันเลยครับ
ทำงานต่อนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชม
เดี๋ยวก็ถ่ายเอกสารมา
ใช่
ถ่ายเอกสารมาเก็บตังค์ก่อน ไม่เก็บตังค์เอาไปใช่ป่ะ
ครับผมเขาโอนจ่าย
อืม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบแปด
เขาจ่ายสดแล้วปกติโอนจ่ายยังเลยครับยังเลยเปิดอยู่เลย
ไปอย่างเดียวเลยงานงานเลย